ชมดอกไม้สวยๆในวัดสุทัศน์นะคะ อันนี้เดินชมสวนหย่อมในวัดสุทัศน์ค่ะ บรรยากาศดีมากเลย นี่เป็นดอกหญ้านะคะ อืม ธรรมชาติ อันนี้ จัดพุ่มได้สวยมาก คลิปนี้เราจะเดินเล่น โอ้ เข้ามาข้างหลังใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ดูดิ บรรยากาศ ดีมาก วัดสุทัศน์นะคะ อยากขึ้นในพระอุโบสถนะ ขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท
ไปทาง
ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัส สะนะโม ตั
เรา
ส
จะไหว้พระกิ่งกันนะคะ
สัม พุท ธัส พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง คัจฉามิสังฆัง คัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัม สรณังคัจฉามิทุติยัม สังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัม สังฆังสรณังคัจฉา สัมพุทเทอาตเว สวาทสันตสหัส ปัญจสตสหัส นินามิเสรสา หัง สังฆมัญจะสังฆัญญา เรนะนามามิหัง การานุภาเวนะหันตวา เต ภุปัตตเวอเน กา ยาปิวินาสันตุอเตสโต เน ปัญญปัญญาสัญญจตุเม สเกทัสนะสหัสสานินัม เจนะสา หังเตสังฆ มัน ปัญญา เร นะมามิ นมการานุภาเวนะหันตวา เต อุปัสสเวอเนกา จันตุเต ตโน สัมพุทเทนะพุทธรัสเต อาจ จะ อริยสัจเท วิย